ดีครับ
วันนี้ทำอะไร วันนี้จะโชว์อะไร
มาเล่นเบเบ้
ฮะเอียงก่อน
โชว์มาเล่นเบเบ้
เล่นเบเบ
อ่ะเบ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 อันมันคืออีหยังบอกมา
ลูกไฟ
อ๋อลูกไฟ มันดียังไง มันเป็นของเล่นวะลูก
ค่ะ
ครับอ่ะโชว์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 ของไฟ เบยเหมือนลูกข้างต้นนั้นแม่เตอร์ดูดูแม่ดูแม่ดูว้าอ่ะสองอันป๊าดเบเบของเล่นเด็กยุคใหม่เหรอ
เบเบด
อ๋อเตเบเบด <laughs> ก็ว่ารู้เบเบดพะนะไอ้กี่ลูกอ่ะลูกที่สามเอ้ยเบเบลูกที่สามขายไหมเนี่ย
ตะกี้ตะกี้หมุนเลย
เหรออันนี้ขายขายไหมลูกขายไหม
หาย
ขายลูกกี่บาท
หายหมดเลย
โอเคถ้าสนใจติดต่อเตอร์ได้ไหม ติดต่อได้ไหมสนใจติดต่อใคร หนึ่งสองสามเบเบดอ๋อมันบ่ได้เตอร์อ๋อไม่เคยเห็นอ่ะหนึ่งสอง
อะ อุ้ยเหล็กร้อนนะแม่เหล็กร้อน
อ๋อเหรอเออไม่จับมันร้อน
เวลาเวลาชนมันเป็นไฟนะ
เฮ้ยมัน
จับดู
เออเออเออร้อนร้อนร้อน
พี่พี่เหล็กร้อนจับดู
เออพี่พี่พีนไม่จับ อ่ะให้เอาอีกสองตัวเอาอีกสองตัวอ่ะโชว์เร็วหนึ่งสองสาม
โอ้โห
เบยวะเบเบดไม่ขายใช่ไหม อ่าอันนี้ไม่ขาย
อันนี้พ่อกิ่งหนึ่งซื้อมาให้
อ่าพ่อซื้อมาให้โอ้ พ่อซื้อมาให้โดนไปเนี่ย
ก็อย่าเอาแขนบังสิ
อ่ะอ่ะเบดเบดเบเบดขึ้นเลิศเถอะวะแม่ไม่เคยเห็นว่าเตอร์แม่ไม่เคยเล่นอ่ะ เบเบดหนึ่งสองสามขาอุ้ย
แม่เมา
ของเล่นใหม่ล่าสุด เอาประกาศหายไปแล้ว อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อ่ะขายขายของเอาทีนี้ขายของวันนี้อ่ะขายของขายเบเบดเลย
อันนี้คือนาฬิกาสามารถหมุนมือได้
ครับผม ขายไหมลูกขายไหม กี่บาทครับ
หนึ่ง
หนึ่งบาท
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งล้าน
<laughs> ผู้ใดสิซื้อแล้วอยู่พออยู่นั่น ขี้โม้จริงๆว่ะคอปเตอร์เบเบโอเคครับหนึ่งร้อยของมือสองมืออย่างวันนี้
หนึ่งร้อย
แม่มึงไปแล้ว เลิศ
ไปเบิด
โอเคเลยติดต่อคอปเตอร์ได้เลยใช่ไหมช่องพี่พีชใช่ไหม อีกตัวนึงอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเล่นแรงมาก โอเคตามนี้เนาะ คลิปนี้โอเคไหมคอปเตอร์ ขอขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับพี่พี เอฟ ซีก่อน
โอ้ตูดกระเด็นเข้าในนี้เลย
โอ้ยฮะ <laughs> ขอบคุณพี่พี เอฟ ซีหน่อยไหม
เอาขอบคุณหน่อยดิ
ขอบคุณพี่พีเอฟซี
ขอบคุณครับ
ติดต่อคอปเตอร์ได้เลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบายพี่พี่ก่อนเลี้ยวบังกล่องได้ไหมพี่บัวหนึ่งสองสาม
เบ้
ยิ้มยิ้มกันยิ้มหวานกัน